ไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น นางก็บอกว่า เป็นหนี้เขาไม่มีเงินจะใช้ฉันยากจนอยู่ เธอชื่ออะไรอ่ะ ชื่อนางรวย เออมานั่งคิด ในช่วงก็มาคิดเอ๊ะชื่อรวยยัง ยังเป็นหนี้เขาได้ ไปอีกไปเจอ ไปเจอชายพิการ เดินวกวนอยู่ในป่า เดินวนไปวนมาก็เลยเข้าไปถามมาเดินวนอยู่ทำไม หลงป่า ออกไม่ได้ เอาชื่ออะไรล่ะ ชื่อนายฉลาด ที่จริงเขาบาลีเขาว่าปัณกะ แปลว่า ผู้ชำนาญทาง ผู้ฉลาดปรากฏยังหลงทางเออในชั่วก็เลยนึกขำในใจ เลยกลับมาบอกอาจารย์ว่าผมไม่เอาละชื่ออื่นผมชื่อเดิมนี่แหละ เนี่ย นี่ว่าชื่อสำคัญจะไหน ปัจจุบันนี้ให้เปลี่ยนกันอยู่เรื่อย เนี่ยเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนมาบางคนก็เปลี่ยนเข้าชื่อเดิมใหม่ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเราวิเคราะห์พิจารณาให้ดีถ้าเราใช้ปัญญาแล้วมันเกี่ยวกันได้อย่างไร มันเป็นเพียงชื่อนะ ความสุขความทุกข์ของเรามันมันอยู่ที่การกระทำของเราเราจะดีจะชั่วการกระทำเป็นเรื่องสำคัญ ชื่อมันก็เป็นเพียงแต่เออตั้งมันโก้เก๋อาจจะได้ได้ประโยชน์ตรงนั้นแหละ แต่มันไม่ได้อำนวย ความสุขความเจริญให้เราได้ก็โดนในอยู่ก็ยังตายใช่ไหม ในรวยก็ยังโดน เคี่ยนเขาไม่มีเงินจะใช้หนี้เขา นายฉลาดก็ยังหลงได้ เนี่ย เพราะฉะนั้น ใช้ความแยบคายใช้ความคิดเราจะได้มีสติปัญญาเกิดขึ้น ความสำคัญ ของการพัฒนาปัญญาที่ว่าธรรมานุธรรมปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นะโดยเฉพาะการทำให้เกิดความสงบ การทำสติปัญญาวิปัสสนากรรมฐาน นะซึ่ง เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ปัญญาระดับนี้ก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกันระหว่าง สุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยวิปัสสนาเป็นภาวนามยปัญญา แต่ถ้าเราอยู่ดีๆเราจะโดดมาปฏิบัติวิปัสสนาเลยเนี่ย เราก็คงจะหลงเข้าป่าเหมือนกันนะ เราต้องฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เราไม่ใช่ระดับพระพุทธเจ้าไม่ได้ระดับพระปัจเจกเจ้าจะได้ตรัสรู้ได้เอง ต้องศึกษาต้องฟังคำสอน แล้วมันก็จะเกี่ยวโยงกับสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาเข้าถึงภาวนามยปัญญา นะลงมือประพฤติปฏิบัติเจริญสติเจริญภาวนา สำหรับวิปัสสนาเนี่ยก็คือการเข้าไปรู้เห็น สภาวธรรมนะตามความเป็นจริง ซึ่งเราต้องอาศัยการ อบรมนะเจริญสติอยู่เสมอ นะตามดูรู้เท่าทันกาย เวทนาจิตธรรม เราฟังดูว่าอะไรที่มันเป็นสมมุติอะไรที่เป็นสภาวะบางทีฟังก็ยังไม่รู้เรื่อง เราก็ต้องมาคิดพิจารณาเนี่ยอาศัยโยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการมันก็มีระดับ ระดับของการคิดของการพิจารณาอย่างถูกต้องตามเหตุผล ระดับของการที่เข้าถึงการเจริญภาวนามันก็ถือว่าต้องมีโยนิโสมนสิการ อย่างเช่นบอกว่า สภาวะธรรมที่เป็นปรมัตถธรรมที่เป็นรูปธรรมนามธรรม ระหว่างปรมัตถ์กับบัญญัติเนี่ย เนี่ย ถ้าเรากำหนดไปที่เป็นรูปร่างของกายเป็นแขนขาหน้าตารูปทรงสันฐานให้เป็นบัญญัติ ถ้าเป็นปรมัตถ์ก็คือเป็นเพียงความรู้สึก เราฟังนี้มันก็ไม่รู้อีก แต่เราก็ฟังไว้ก่อนแล้วเราก็มาพิจารณาสังเกต ตรวจสอบเรียกว่ามีโยนิโสมนสิการทำไว้ในใจให้แยบคาย เราสังเกตดูอ๋อ ค่อยเข้าใจขึ้นจากประสบการณ์ของการปฏิบัติ นะการเจริญสติหรือเจริญเข้าถึงวิปัสสนาเนี่ยก็ต้องเข้าถึงสภาวะ บางคนก็เข้าใจดีสภาวะทางกายแต่ว่าทางใจกำหนดไม่ได้ นะ ลองให้ทุกท่านทำความเข้าใจสั้นๆเวลานี้คือว่าจะสามารถเข้าใจไหมแยกระหว่าง บัญญัติกับปรมัตถ์บัญญัติคือส่วนที่เป็นสมมุติเป็นของปลอมหรือว่าโดยแท้แล้วไม่มีความเป็นจริง ส่วนสภาวะหรือปรมัตถธรรมเป็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่จริงๆ แล้วลองทุกคนได้ลองกำมือดูนะ กำมือไว้ข้างแน่นๆแล้วก็สังเกต เอาใจส่งไปสังเกตความรู้สึกดูที่มือว่ารู้สึกเป็นยังไง มีความร้อนไหมมีความตึงไหม มีความแข็งไหม รู้สึกไหมที่มือเนี่ยเขาเรียกว่าตัวสภาวะเป็นปรมัตถธรรม ถ้าเราลองนึกถึงรูปร่างมือดูสิ หลับตานึกถึงรูปร่างมือ นึกออกไหม กลมๆใช่ไหม เนี่ยเขาเรียกว่าบัญญัติ จิตมันสแกนขึ้นมามันต้องนึกนึกนึกปรุงขึ้นมาอาศัยสัญญาความจำแล้วก็เป็นมโนภาพขึ้นมาในใจ อันนี้รูปร่างกลมๆอันนี้เขาเรียกว่าอัตถบัญญัติบัญญัติในความรูปร่าง วิปัสสนาเนี่ยจะระลึกรู้จริงๆต้องเข้าไปถึงตัวสภาวะไปถึงความรู้สึก ตอนนี้เราลองสังเกตใจ บางคนให้ดูใจผู้รู้หาไม่เจอ ดูใจไม่ออกเอามือแน่นๆไว้ยืดไว้ไกลๆหน่อย แล้วสังเกตไปที่มือ ที่มันตึงๆ แล้วถามตัวเองว่ามันมีแต่มือหรือ มันมีแต่ไอ้มือที่ตึงๆนี่หรือ มีมีอะไรอีกไหม มีอะไรที่ไปรู้อยู่ไหม มือมันรู้มือได้ไหม สังเกตดูขนาดนี้สิมีมีตัวรู้มีสภาพรู้ไหม เจอไหม ไม่เจอก็ช่วยไม่ได้นะ นี่ว่า เรียกให้มาดูขนาดนี้แล้วนะนะ ยังไม่น้อมเข้ามาหาตัวนะ ดูสังเกตขนาดนี้ระหว่างมือที่ตึงๆกับใจที่รู้มีไหม เจอ มือที่ตึงๆกับ มีใจเข้าไปรู้ไหมหรือมีแต่ตึง นั่นแหละถ้ารู้ก็นั่นแหละคือสภาพของจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ดู จิตที่กำลังมีสติกำลังไปดูที่มือเนี่ยกำลังว่าจิตเรามีสติอยู่ อันนี้สติที่กำลังระลึกถึงความรู้สึกที่มือมันก็สามารถจะกลับมารู้จิตของมันได้ จิตรู้จิตนะแล้วจิตมันมีสติว่าผู้รู้ดูผู้รู้ ฉะนั้นกระบวนการของจิตใจเนี่ยถ้าเราแยกใหญ่ๆสามอย่างหนึ่งความคิด สองความรู้สึก สองสภาพที่เป็นผู้รู้ ความคิดเนี่ย กำหนดง่ายไหมระลึกได้ไหม คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องโน้นคิดไปเรื่องต่างๆระหว่างความคิดกับเรื่องราวต่างๆอันเดียวกันไหม อะไรไปหาอะไร เรื่องมาหาใจหรือใจไปหาเรื่อง นะ ใจเราไปหาเรื่องอยู่เรื่อยใช่ไหม เรื่องเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไปหาเรื่องเขาเอง เวลาระลึกเนี่ย ให้ระลึกที่ไหน ระหว่างเรื่องกับใจ ให้ดูที่ใจรู้ที่ใจเพราะเรื่องราวก็ได้เป็นสมมุติเรื่องราวต่างๆคนสัตว์สิ่งของการงานอดีตอนาคต แต่จิตที่เข้าไปรู้ไปนึกถึงเรื่องเนี่ยแล้วเป็นตัวสภาวะ เป็นธาตุรู้เรียกว่านึกคิด รู้ความนึกคิดเนี่ยรู้ให้มันหยุดคิดหรือว่ารู้ไปเฉยๆนะ รู้ไปเฉยๆแต่เวลาเราปฏิบัติเราบังคับท่าเดียวนะ จะให้หยุดคิดให้ได้ แล้วเป็นยังไง วุ่นวายใจไหมเครียดไหม ก็สมควรแล้วล่ะนะ พระพุทธเจ้าสอนให้ระลึกรู้อย่างปล่อยวางอย่างไม่ยินดียินร้าย ธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะ อันนี้ กระบวนการของจิตใจนอกจากความคิดประการที่สองก็คือความรู้สึก ความรู้สึกมีประการต่างๆรู้สึกพอใจ ไม่พอใจ ฟุ้งซ่านมีไหม ท้อถอยเคยมีไหม เบื่อหน่ายเร่าร้อนเนี่ยให้กำหนดรู้สิ่งเหล่านี้ เป็นอกุศลธรรม แต่มันก็เป็นประโยชน์ได้ป้อนให้เกิดสติปัญญา เกิดฟุ้งซ่านมาไม่สบายใจขึ้นมาก็ระลึกรู้เนี่ยเรากำลังพัฒนา ปฏิบัติอย่างนี้คือการพัฒนาปัญญา ปัญญาที่จะก้าวไปสู่โลกุตระ กำหนดพิจารณา ความฟุ้งซ่านความไม่สบายใจถามว่า กำหนดรู้ สักแต่ว่ารู้หรือว่ากำหนดให้มันหายฟุ้ง